ครับผม สวัสดีครับผม ก็วันนี้มาเตือนสติชาวโลกนะครับผม เตือนสติเราอยู่ในกลียุคนะครับผม 7 ภัยพิบัตินะครับผม 1. ภัยสงครามใหญ่กลางเล็ก หลายๆภูมิภาคหลายๆประเทศ และอาจมือที่ 3 มือที่ 4 พร้อมจู่โจมนะครับผมเตือนเรื่องภัยพิบัติสงครามนะครับ 2. ภัยโรคระบาด ไวรัสต่างๆ ฉีดวอซอฉีดวัคซีน สร้างขึ้นมาเพื่อลดประชากรโลกนะครับผม 3. ภัยเศรษฐกิจ การเงิน ทำมาหากิน ธนาคารล้ม เพื่อต้อนชาวโลกเข้าสู่ระบบเงินดิจิตอล เงินกระดาษจะไร้ค่านะครับผม ทองคำจะมีค่าและเก็บไว้ดีๆนะครับผม 4. ภัยการเมืองของแต่ละประเทศ จะได้คนไม่ดี หรือโจรขึ้นมาปกครองประเทศ ขึ้นภาษี ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าครองชีพต่างๆมากมายนะครับผม 5. ภัยโพชิป ภัยพิบัติธรรมชาติ แปรปรวน แผ่นดินไหว ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่ไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับผม อันนี้ก็เตรียมตัวทำถือศีลทำความดีสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะครับผม 6. ภัยจัดระเบียบรานโลกของผู้ควบคุมโลก โดยการลดประชากรโลก คัดทาสยุคใหม่ ทาสที่แข็งแรง และ AI จะเข้ามาควบคุมแทนมนุษย์นะครับผม เกือบทุกๆอาชีพเลยนะครับผม 7. ภัยมนุษย์ด้วยกันเอง คนรอบข้าง คนที่ทำงาน สังคม ครอบครัว เพื่อนบ้าน ญาติมิตร มิตรสหาย และโลกโซเชียลจะหลอกลวงโกหก มิจฉาชีพมากมาย เงินทองหายาก โจรขโมยเกิดขึ้นมากมายนะครับผม อันนี้เป็น 7 ภัยนะครับผม ที่ผมสรุปให้นะครับผม เตือนสตินะครับผม ดังนั้นเราจงมีสติตลอดเวลา ตั้งรับต่อสู้ให้ได้ เตรียมตัวให้พร้อมสู้ๆนะครับผม ด้วยความหวังดีจากอาจารย์เฮงรวยปังทรัพย์มหาศาลนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ